เพิ่งฝนตกเพิ่งฝนตก
อืม
ฝนกระตก โอ้ยพองบานพองตูมพี่น้องเอ้ย จังดอกบาดดอกตูม
เอา
โคตรค่ะ
จริง มึงกับจ้า
เอาเอาเอา
เอา
พี่น้องเอาแม่กุ้งเอาแม่
เอาแม่เออโอ้ป้า
มันสิได้เคลียร์วันนี้ละเอา
ตายตายตายโอ้ยเห็ดปวกดำแล้วนี่ดอกดำพี่พี่อยู่นี่
นี่ ไป
อ่า
เบิ่งดูพี่น้องกูละ
อู้
แนวลัดป้าเลยคุณนะ
ปอดขา
โอ้
โอ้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 ยพี่น้องพี่น้องแยกกับน้องมาเก็บเห็ดเด้อ
เออ
เออ
มื้อนี้ปัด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 ปั
<laughs>
ดโทษโทษปึ้ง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 
ผู้ผู้ก็เห็นว่าได้หน้าเลย ผู้ก็เห็นว่าได้ห้น้าเลย
อุ ยพี่น้องพี่น้องเอ้
กินเอากินเอา
ย เก็บน้องกันกับปันกันพี่น้องในผู้ละดอกสองดอกไปสันตัว
อ่า เออ เดี๋ยว
จบเอาเอาเนี่ยนะอันฝากไว้นะ
จบไปแม่ แม่งขุนทั้งน้ำบักบูไปพูนพี่
เอากองไว้เลยก็ได้
อีห่านี่ก็ย่านว่าท่านหมู่
น้องเอ้ย
เออโดดเอาโดดเอา
ชมมาไหนก็บ่ไป ไปหาบัวกันเด้อบาดนี่เด้อ
โอ้ แม่บ่ได้บอกบัวให้ไม่ได้จุ่ม
เออชูมันดึงเอาเลย
มันแคบ
ว่ากูมันน่าฮักมากเลย
อืม โอ้ใส่ไฟดีกว่าเนอะ
พี่น่ะพี่พูดนะพี่พี่
โอ้ยนี่ดอกมัน
พูดพูดพูดแมนเบิด
คน ป้า
เขา
พุ่นน่ะ
ดพี่น่ะ
ผมมี
พูดยังว่าแมนเบิด
อ่ะเดี๋ยวเด้อขอหมุนเนี่ย
แม่นหยังสันสุด
โอ้มันไหล
แม่นเบิดน้ำของพี่น้องพี่น้อง
ป๊าดพุ่นเท้า มึงเบิ่งพุ่น
ไหน
กำลังออก
พุ่น
กำลังออก
คุณว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไปพุ่นกับ
เขาออกงานสามไม่คือ
เหยียบเด้อพุ่นเหยียบเด้อ
เขารู้แล้ว
กูจะเอาแม่ดอกแม่อยู่มีใครบอกนะ
ใจเดี๋ยวนี้ เออเนาะลุง
เออ มันไม่ตัดอ่ะ
ข้าจะถ่าย
โอ้ยดึงกับบ่ขึ้น
เบิ่งปะกุ้งบ่เห็น
มาหมู่นี่กัน
เห็นนะก็ยังว่ามาถ่าย อ้าวพี่เนาะ
โอ้ยพี่น้อง บานเบิด บานเบิดพี่น้องเอาก่อน หมูมาแล้ว
เรื่องอะไรเนาะ
เดี๋ยว
เออ
ไม่ไข่
มาเมื่อนั้นมาก็เห็นเนาะ
เดี๋ยวนะแม่พุ่นเต็ม
เคลียร์แน่
เที่ยเอา
อยู่
เคลียร์แน่ปุ้ย
ละ
พุ่นอ่ะ
เบิ่งแน่ พี่น้องเอ้ย
เลย
เอา
โอ้ไอ้จีดินซื้อหัวเจ้าของมัน
โอ้ยพี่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 
เด้อ
ลุง
กินเลยกูละป้าของไตนี่กูละนิด
โชว์สิคะ หัวหน้า
เปิดยังไง
ว้
กูละ
เปิดอีพดมาเคลียร์ไม่รถ
าว ว้าว
มาเกี่ยวกันพี่
ว้าว
กินหมดเลยแบบนี้ นี่
เอา บ่
จะถ่ายรูปอยู่นะคะนั่นแหละ
กะยา
แบ่งกันเอาบ่เอา
กะยา
เออแบ่งกันเอาเอา
สะอ่อนเนาะ
นี่จะ ตามพี่น้องตระกูลทองดีเรามานี่
อันเว้าให้กูเนี่ยอ้วนทายมาให้กูเว้าเนี่ย
จะพี่น้องตระกูลทองดีเก็บรถ ได้มาแล้วดอกน้อยก็เอารถเด้อ
อยากพ่อจุ่มมันเด้น้อยเฒ่า
ก็นี่เด้จูมันนะ
พ่อไอ้เนี่ยเขาเคลียร์ไปยิ่งเหลือเด้ล่ะ
เออ
พี่เด็กเต็มน้ำตุกุงอยู่ดิ
มันเหยียบมุ่นบนแล้วคือไดบุ่นนั่น
บ้าบอกกุ้งว่าขนาดนี้บ่ล่ะ
ฟ้ามาถ่ายรูป
อ่า
เก็บแล้วเข้าไปแบ่งกันก็ได้เก็บรถ
อ่า
เก็บรอดบ่แบ่งไผเด้
บ้า
โอ้ย
สร้างว่าเลย
<laughs> สร้างว่า
เบิ่งก่อนเถอะ
เออหุ่น
เดี๋ยวกูพอดีมารอบสองได้บ่นี่มาไหมเดี๋ยวรถได้บ่นี่
เออ
เขาหาอีหมดเนี่ยเป็นหยังกวง
ห้ามเลย
โอ้ย
พี่น้องมาพี่
ไม่ไม่สดๆเด้อจ้า
เออ
มาพี่กุ้งมาพี่อยู่
เนี่ยเล็กจะไปทางไหนตากล้อง
เนี่ย
แม่นอยู่
เหยียบเฮ็ดมุนอุ้ยปุ้ย
โอ้
โอ้ยแม่นอยู่
กล้องจ้าอย่าเหยียบเห็ดจะบ่จ้า
โอ
เห็ดจะมุน
้
เอาละเด้อบาทนี่พี่น้องเอ้ยบาทเนี้ยขามันเขียนอยู่
เอาอะไรโคตรนั่นเนี่ยเป็นยังละสู
เมื่อไรเฮ็ดเก็บเฮ็ดไหล
ผมบอกให้ป้าชวนมาอยู่
พูนพี่อยู่ข้างหลังพี่พูน
เอาร้อน
โอ้ยมาของผมมีชอบมียึดได้หลายดีเนาะนี่เนาะ
เก็บ เอาพี่ย้ำมาพี่
มาบ่เห็นดอกคันมันดำปาน โทษโทษโทษพี่น้องโอ้ยเด็ดแต่ขาพี่น้องเอ้ย
เกิดหาไม่แข้งเนาะมาใส่
ถือฝน
เอาเอาอยู่บ่แม่งแข้งอันนั้น
โอ้ยความคิดมืออยู่ไป
บ่บักบูนแม่มันอยากได้แม่งแข้ง
โอ้ยโอ้ยจุ่มน้อยมันอยู่
โอ้คุณน่ะคุณน่ะ
ดูน้อยบูเก็บของไว้อยู่
โอ้ยจุ่มน้อยบ่เสีย
มันไม่ได้เอาอยู่
ไม่เอาดอกมันบานรอด พี่น้อง พี่น้องเบิ่งขึ้นพี่ จุ่มน้อยเด้ออีเฒ่า เพิ่ง
อยู่หน้าเฮ็ดควัน
ความก็ออกพี่น้องค่ะนี่
ยำบ่ขาดเห็ดขวัญ โอ้โทษโทษโทษพี่น้องดูพี่
ช่วงนี้น้องเก็บน้องก็บ่มา
จุ่มเด้อจุ่มเด้อเบิ่งจุ่ม
นะ น้องน้องข้าแต่ดอกจูมป้า
จุ่มไว้มาเนี่ย
เนาะโอ
ผม้ว่าบานไป
ย
กำลังขึ้นกับนี่กินมากนะ
ต้มใส่
เอ้ย
อยู่ในดินก็ยัง
พูดอะ
เอาเสียงนี่
เอาละพี่น้องเก็บขอเก็บก่อนเด้อ
ไปก่อนเลย
เห็ดมันเก่า
เบิ่งเอาโลดพี่น้องบ่แม่นดำหน้าเด้อพุ่นเลี้ยวไปทางพุ่น
แม่นเบิดนะปาก
บ่แม่นดำหน้าเด้อ
มันไก่ทางยาปาก
ใจละทาง
มันแผ่เข้ามาหรอก
นี่
เอา
บ่บ่ได้อยู่ใกล้ทางห่วยตัวนั้น
ว่าเด็ก
เออฮั่น
เออ ห่วยดิเนี่ย
แม่นว่ะ
เออ
มันแม่แม่นั่นแม่นั่น
ตายเสียมันตกห่วยตัวนี้
เห็นอยู่นี่
โอ้มันหมุนก็เห็นนะโอ้ยหลอดไฟเนาะ
โอ้ยจัก
ที่จริงมันบ่เห็นนี่
เออ ดอกนี่คืองามจ้ะ
ถ้าหากใครอยากเอาหน้าน้อยเนาะรถ
แม่นลุงหั่นล่ะดอกนั่นล่ะงาม
อืม
ก็ย่างออกไปแล้วก็ย่างออกไป เห็นบ่นี่
เนี่ย ว่าไปใส่กับพ่อน้ำเขาดอก
งามเนาะจริงไหม
จิ้มลงไปมันก็ไม่ได้พอเท่าไหร่ดอกเพราะมันคา
เขาบ่ว่าหูยก็บ่เห็นดอก
พี่พี่
มันคาห้าไฟ
โอ้โอ้กำลังขึ้นได้ขุดเอา
มันคาห้าไฟยังไงเอายาก
อืม มันกำลังขึ้นยังวะ
อืม
สมพ่อบ่ พ่ออยู่ป้า เออขี้เราแม่
ไหว
คนฟังทางคนยังไง
ไปมันทั้งมันสิสูงตัวเนาะ
หึ
ค่ะ เออเอา
เดี๋ยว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 กำลังไปหา เอา
ใส่
เอาเอา
เจ็บนะ
เกิดนั่นมากแล้วผมจิ้มทาเถอะ เมียอะไรกับเมียอยู่เว้ย
ที่เขาเป็น
ว้าวว้าวว้าว
เข้าอยู่
ย่างไปข้างในรู้สึกมาข้างข้างบอกทางรถเนี่ย
ว้าว
เราไม่สมเหยียบป้า
แต่หมออยู่ขึ้นไปทางนี้ละ
เออ
ขึ้นไปจนฮอดขึ้นเลย
ป้า หาย
ป่าไผ่ไงคุณ
อืมเอ็นเห็นเขาบ่เห็นนี่คือดีเนาะแถวเนาะ
ยืมเสียมได้ปะ
ไปฮอดป่าไผ่ไงคุณเลยมองเอาเนาะคุณ
นี่อยู่ได้ก็ถ่ายรูปแล้วเนาะ
ใส่หลอดไฟอยู่แล้วนะใส่
เอามันออกไปวัดบ่สม
เออ
จ้า
แล้วนั่งหื้อหื้อ
ไม่เชื่อแล้วมันไม่เชื่อหรอก
คือบ่มี
แม่นเบิดเลยนี่
บ่มีจังไหนเลย
พี่พี่
นี่แม่แม่บ่ได้โอ้ยกระตาตั้งนี่แม่
ไหน พูดอะ โอ้ยไทยเอาละจิ้มนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ้าวทายอย่างเดียวคุณว่านี่
นี่แม่ว่าได้ปลายมีค่อยนี่เห็นบ่นี่ปลายมีค่อยมันบ่ได้นี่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 
เคลียร์มึงดู
ค่อยกำลังเอาเยอะนะค่อยเดียวมาดอกบานเขาผมมารถเป็นดอกปะยาเราปะยาค่อยก่อดอกเขาเดียวไว้คือขาวกลางอยู่เอาแม่คุณเพราะว่าบอกมาแห้งหลายวันนี้แม่แล่นมาก่อนตัว
จะเก็บเบิดอยู่บ่อยู่นั่น
จักแล้ว
บัวหัว
โอ้ย
สี่บอกหมูยังดีเนาะ
คงได้เฮ็ดของก่อน
เพิ่งฝนตกเพิ่งฝนตก ฝนกระตก โอ้ยพองบานพองตูมพี่น้องเอ้ย จังดอกบาดดอกตูม
เอา
โคตรค่ะ
จิ มึงกะตาพูดอะ
เอาละ
โอ้กะตาใหญ่ขนาด
โอ้ยกระตาใหญ่กับกระตาหน่อย
ไป
ปาดเห็ดผึ่งขากลที่ได้หลายแท้